สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กจ้า ผิงไฟเด้อหนาวแห้งหนาวแห้ง วันนี้เรามีภารกิจอะไรพ่อใหญ่ออสค่ำแล้วนี่ โอ้ นั่งผิงไฟก่อนติ โอ้โอ้
ตัวยูหายตัวหนึ่ง
โอ้ตัวยูหายตัวหนึ่งตัวไหนพรทิพย์นะ ตัวยูพรทิพย์หายตัวหนึ่ง พรทิพย์ไปทำตัวยูที่ไหนหายนี่ฮะพรทิพย์ไม่ใช่อนุนเอาไปเล่นบ่ ฮะ โอ้ยุงกัด ตัวยูหายตัวหนึ่ง เสือกไดโนบัทนีอนุนหรือเปล่าโน มีการขึงเชือกด้วยนะตัวยูหายพรทิพย์ เอา มา เดี๋ยวเอากล้วยก่อนเอากล้วยก่อน ตัวยูโค้กหายนะคะนี่ โอ้วันนี้ได้ความเย็นนี้ลึงออกอย่างเยอะเลย แล้วตัวยูหายตัวหนึ่งนะคะที่จริงตัวยูมีสองตัว นี่ตัวยูหายตัวหนึ่ง ไม่มีพี่ใหญ่ช่วย จะล็อกขาจะทำได้ไหมนะคะนี่
อ๋อแสดงว่า
ตาม
ยาจีเลย ใหญ่มา
โอ้ ถ้าเอาพี่ใหญ่มาก็จะหยุดตกมัน
คอยดูก่อนว่าจะได้
คอยดูก่อนว่าจะได้หรือเปล่า ตามขั้นตอน ที่16
ไม่ได้ไม่ได้
ครบ1 เดือนแล้วในการตกมันของโค้กดูทำขา
ดูจะเอาชาติไหนมาใส่ครับพอดี ดูก่อน
รอบนี้ตกมันยัง น่ารักน่ารักอยู่นะคะช่วงนี้ตกมันน่ารักอยู่ แต่มันได้ล็อกคอมันก็ดีอยู่อ้ายไม่ได้ล็อกคอนี่
อ๋อ อ๋อเฮ้ยยิงหน้าเนาะ
เอากล้วยมาไว้ก่อน
นี่
เอากล้วยก่อนเอากล้วยก่อน ไม่อยากเอาพี่ใหญ่มากลัวเขา โยนเลยบอก
เดี๋ยวกินเรื่องถึง
เดี๋ยว โอ้โยนยังเร็วทีนี้ <laughs> เดี๋ยวคุยมันจะบอก ใจเย็นๆใจเย็นๆ วันนี้ไหลออกเยอะเลยวันนี้เจออากาศเย็นลมหนาวฝนตกอีก โอ้ ขอให้น่ารักน่ารักนะโคกนะ1 เดือนแล้ววันที่16ครบ1 เดือนที่แรกก็นึกว่าแต่ใกล้จะหายตกมันแล้วนะ ล็อกไหนอีกแล้วเนี่ย ล็อกตรงไหนอีก
ตัวยูมันก็ออกเวลานี้อีก
ตัวยูมันชอบดีนะที่มันหลุดก่อนที่เราจะไปงานช้างพ่อใหญ่ออส ดีแล้วมันให้เวลาเจ้ามือหนึ่งนี่ ดีไม่หลุดตอนที่เจ้าไปอยู่ที่งานช้างนั่นนะ ดีที่ปลอกขาไม่หลุดเหมือนอนุน ถ้าปลอกขาหลุดนี่งานเข้าเลยจะบอกให้ ถือหินนะ ฝนตกพื้นที่ลื่นด้วยอันตราย โอเค โอ้ยฝนเนาะฝน ผูกเชือกเส้นเล็กเข้ากับเส้นใหญ่ แล้วก็โยน ประกอบด้วยเอาหินรัดด้วย เอาหินมัดไว้ด้วยในการโยนนะคะมันจะได้ง่าย เอาอุปกรณ์ไหนก็ได้ที่ว่าหนักๆแต่ชิ้นเล็กหน่อย แอะแอะแอะ
นี่
<laughs> มีการจะดึงเชือกอีก
ต้องใช้ตัวไหน อ่ะนี่เลย นี่นี่แบบพูดอ่ะ
<laughs> ดึงเชือกออกอีก
นี่ เอาวิ่งเพิ่ม เนี่ยเข้าอยู่ด้วยเนี่ยเข้าอยู่ด้วยไม่ว่างนะ
มีการดึงเชือกออกให้พ่อใหญ่โอ๊ตอีกโอ้ยเขาโยนได้แล้วเมื่อกี้ดิ เออ
เออ บ้าเลยบ้าเลย นี่
โอ้ฝนแรงเลย เจ้าบ่ได้โยนมุเจ้าก็จะท่านกินข้าวกล้วยนี่เอาให้สร้างโยนกินก่อน โอ้ยายกลัวย่าหาย ว่าจะเอาย่าผมไปไหน เออ พ่อใหญ่ออดถูกฝนอีกแล้วงานนี้นี่ ดูไปตามสเต็ปตามขั้นตอนนะคะ ผูกเชือกแล้ว ผูกเชือกกับต้นไม้ตอไม้นี่แหละนี่ เนี่ย ผลดีที่ ข้อดีที่ว่าทำโรงช้างมีเสากลางมีเสาไม้กลางนะคะเนี่ยข้อดีสำหรับช้างพลายบ้านช้างพลาย ข้อดีทุกอย่างสำหรับ บ้านช้างที่เอาเสาไม้ช้างพลายไม่ว่าช้างพลายช้างพัง ช้างพลายจะดีมากในการตกมันถ้าเกิดว่าเอาเสาเหล็กถ้าเขาชนเสานะไม่ตีครั้งเดียว ไปเลย เสาโงบางครั้งก็พังอีก หลังคาโครงหลังคาพังอะไรอย่างนี้ เสาไม้ถึงจะแพงหน่อยแต่ก็มาตรฐานเต็มร้อยแต่ต้องเลือกเอาเสาไม้ต้นใหญ่ๆนะ ต้นเล็กไม่ได้นะเอาต้นใหญ่ๆ เนี่ยมันขึ้นที่ว่าเนี่ย ไม่ได้ล็อกคอเนี่ยไม่รู้ควานว่าจะล็อกคอยังไงถ้าได้ล็อกคอหน่อยก็จะโอเคมากเลยนะ เดี๋ยวติดตามกัน EP ที่2นะคะ EP นี้ก็ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวตามกันที่ EP ที่2จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า